สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับ Big Sister นะคะ วันนี้ Big Sister มีโอกาสดีมาก ๆ เลยที่ได้มาอยู่กับคุณเบลราชพฤกษ์พาณิชย์เบลเป็นถึง director ของบริษัทมารุเซนฟู้ดซึ่งเป็นบริษัทแห่งเดียวแห่งแรกของประเทศไทยที่ผลิตชาเขียวแบบญี่ปุ่นแท้ ๆ เลยของทั้งอาเซียน แล้วก็เบลเนี่ยเป็นถึง Overseas Marketing Director ของบริษัท Union Tea ด้วย ซึ่งเป็นบริษัทที่ดูแลเรื่องการ Import กับ Export สินค้าไทยไปสู่ต่างประเทศ อยากให้คุณเบลเล่าถึงว่า step ตั้งแต่ step แรกที่ก้าวกว่าจะมาถึงตอนนี้ค่ะ step แรกเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างงี้ฮะคือผมไปเรียนที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะ ถือว่าเราได้มีโอกาสได้ไปเรียนกับประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่เป็นอันดับ2ของโลกในตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม
ซึ่งก็ถือเป็นโอกาสที่ดีและการที่คนไทยจะไป
อืม
set up ธุรกิจที่ญี่ปุ่นเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไปแล้วเนี่ยเรามีโอกาสอยู่ถึง4ปีเนี่ยนะฮะเราก็ควรที่จะใช้โอกาสตรงนี้เนี่ยทำอะไรสักอย่างตอนนั้นผมไม่ได้คิดหรอกว่าจะทำอะไรแต่ผมรู้อย่างเดียวว่าต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้มัน
อืม
ไม่เหมือนคนอื่นนะให้มันได้อะไรขึ้นมา
อืมอืม
มากกว่าจบมาแล้วได้ปริญญา พอดีเดินในเมืองเนี่ยนะฮะแล้วก็ไปเจอร้านขายเสื้อฟุตบอล
อืม
ผมก็มองว่าบ้านเราเนี่ยสนามศุภอะไรพวกนี้ก็มีเสื้อฟุตบอลเยอะ
เออเออ
ผมก็เลยว่าจะเอาไปขาย
อืม
ที่ญี่ปุ่น
อืม
บ้างผมก็เลยเดินเข้าไปติดต่อ เริ่มแรกเลย
เดี๋ยวเดินเข้าไปแบบเฉยๆแบบเดินเข้าไปติดต่อเลย
ใช่ฮะเดินเข้าไปเฉยเลย
โอเค
พูดญี่ปุ่นไม่เป็นด้วย
อ้าว <laughs> แล้วทำไง
พ อเดินไปเสร็จปุ๊บก็ไปคุยกับเขาเขาตอบอะไรมาก็ฟังไม่รู้เรื่องแล้วก็ยื่น Talking Dict สมัยก่อนสมัยนั้นมี
เออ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 
Talking Dict ก็ยื่นให้เขากด
ค่ะ
ผลท้ายก็ fail กลับมาเพราะคุยก็ไม่รู้เรื่อง
อ้าว อืม
ก็เลยโอเคไม่เป็นไรเราไปร้านที่สองร้านที่สองท่านี้เป็นร้านที่ขายของเกี่ยวอุปกรณ์
อ่ะ
accessory ของไทย
อืม
ทีนี้ก็เข้าไปคุยเลยทีนี้เดินไปถึงเราก็พูดเป็นแต่ประโยคที่เราท่องมานะฮะว่าขอคุยกับเจ้าของหน่อย
อืม อ๋อ
พูดคำนี้ท่องคำนี้ก็พูดไปเลยเสร็จปุ๊บเขาก็พูดอะไรกลับมาก็ฟังไม่ออกหรอกแต่
เออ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  อืมอืม
ถ้าเราเดาได้คือเดี๋ยวเขาโทรติดต่อเจ้าของนัดให้
อืมอืมอืม
ก็เลย โอเคนัดคุยกัน
อืม
ทีนี้เจ้าของก็รับเราไปนั่งกินคุยงานกันที่ร้านกาแฟ
อืม
เขาบอกว่าตอนนี้เขามี import ของจากเมืองไทยอยู่แล้วเดี๋ยวเดือนเมษาเนี่ยเขาจะไปเมืองไทย
อืม อืมอืมอืม
มาเจอกันไหม
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนเมษาเนี่ยเป็นช่วงที่ปิดเทอมของ
อืมอืมอืม
APU พอดีพอกลับไทยก็ไปเจอกันแล้วก็นั่งคุยธุรกิจกันแล้วเขาก็ให้ออเดอร์ผมมาว่าอยากได้อย่างนี้อย่างนี้
เออ เออ
ผมโอเคดูแล้วผมหาได้
อืมอืมอืม
ก็เลยจัดการทีนี้พอก็หลังจากเอาตัวอย่างอะไรให้เขาดูใช่ไหมฮะแล้วเราก็ไปหาซัพพลายเออร์หาโรงงานมา
อืม
เสร็จปุ๊บก็ปรากฏได้ออเดอร์มาออเดอร์แรกเขาสั่งมาเต็มตู้คอนเทนเนอร์เลย
เออเออเออ
เราได้กำไรมาประมาณแสนกว่าบาทมั้งฮะล็อตแรก
แสนกว่าบาทแล้วตอนนั้นคือเบลอายุเท่าไหร่คะ
19
สิบอายุ19 เริ่มหาทาง
ตอนนั้นเรียน ปีหนึ่งเทอมสองฮะ
อืมอืมอืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยหลังได้เงินก้อนแรกมาเราก็มีกำลังใจเนาะก็จะอยากจะไปร้านต่อๆไป
เออ เออเออเออ
ปรากฏไปเข้าอีก 7-8 ร้านนี่ไม่มีได้ออเดอร์มาสักร้านหนึ่งเลย
อ้าว <laughs> แล้วทำไง
เราก็เลยรู้ว่าเราต้องไปหา list รายชื่อลูกค้าใหม่ๆ หลังจากนั้นพอผมได้มาเนี่ยผมก็เดินทั่วเบปปุเลย นอกจากเบปปุเสร็จปุ๊บผมก็ค่อยขยายวงไปเรื่อยไปเดินในจังหวัดในตัวเมืองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วเราก็เหมือนบางทีเราหิ้วตัวอย่างขายไปเลยอย่างเงี้ยฮะ
เออเออ
แล้วก็ไปเจออีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นเครื่องไม้ฮะ
อืม อืมอืมอืม
เครื่องไม้เนี่ยเราคุยกันผมใช้เวลาตกลงออเดอร์เขาประมาณ4 เดือน
อืม
ได้การสั่งซื้อมามูลค่า2 ล้านบาท
อ๋อ
เชื่อไหมฮะ2 ล้านบาทเนี่ยตอนนั้นมันก็เยอะมากนะฮะเงิน2 ล้านสำหรับ
เยอะมาก
เด็ก
นักเรียน
นักเรียนคนหนึ่งเนี่ยฮะ
ค่ะอืมอืมอืม
พอหลังจากทำไปเรื่อยเนี่ยเราก็เริ่มเข้าสู่วงการนะฮะ
อืม
ก็มีคนไปแนะนำผมก็ไปเจอร้านอควาเรียมที่ญี่ปุ่นร้านหนึ่ง
อืม
ผมมองว่าตุ๊กตาของฝากเนี่ยน่าเมืองไทยก็มีโรงงานเย็บตุ๊กตาเยอะน่าจะเอาไปขายได้
เออเออ อืมอืม
ก็เลยไปคุยกับเขา
อืม
เขาบอกว่าร้านนี้มันเป็นของรัฐบาลโออิตะ ต้องไปคุยกับรัฐบาลโออิตะ
เออ อืมอืม
ผมก็เลยโอเค ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยเป็นหรอกฮะ
เออเออ
เดินเข้าไปคุยเลย
รัฐกับเอสเดี๋ยวกับรัฐบาลเนอะ
รัฐบาลโออิตะ เดินเข้าไปคนเดียวเลยฮะเข้าไปคุย เดินไปถึงชั้นขึ้นไปชั้น 7ถามชื่อต้องคุยกับคุณ
อืม
คนอะไรพวกนี้ฮะแล้วก็เข้าไปคุย
อืม
ทีนี้เนี่ยเขาก็บอกว่านอกจากคุณจะทำ export แล้วเนี่ยคุณทำ import ด้วยไหมผมบอกผมมี
อืม
import ด้วยเขาเลยบอกว่าคุณสนใจที่จะเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าตัวนี้ในเมืองไทยไหม
อืม อืม
เป็นสินค้าขึ้นชื่อของจังหวัดโออิตะคือเฮชิทาเกะ
ค่ะ
ผมก็บอกผมสนใจงั้นก็มาคุยกันต่อ
อืม อืม
พอทำไปเนี่ยมันก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆทีนี้เนี่ยรัฐบาลกลางที่โตเกียวเนี่ย
อืม
กรมส่งเสริมการส่งออกก็รู้จักชื่อผม
อืม
เขาก็เลยถามผมเลยว่าเนี่ยสนใจเขาจะออกงบให้เราเนี่ยไปเข้าร่วมงาน Business Matching
โอ
ที่งาน Food Expo ซึ่งเป็นงานอาหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย
้ ค่ะ
แล้วเป็นเขาจะเลือกบริษัทเราเนี่ยคือปีหนึ่งเนี่ยเขาจะเลือกแค่หนึ่งบริษัท
อืม
จากหนึ่งประเทศ
อืมอืม
เพื่อเชิญเข้าไปร่วมงานนี้
อืม
ปีนี้เขาเลือกบริษัทผมตอนผมอยู่ปี3
อ๋อยังเป็นนักเรียนอยู่เลย
เป็นนักเรียนอยู่เลยฮะ
อืมอืม
ผมเข้าไปเลยมาถึงก็ทางรัฐบาลญี่ปุ่นก็เหมือนแบบมาทำสคริปต์สัมภาษณ์เลยให้ออกโทรทัศน์ว่า ของตัวไหนเมืองไทยน่าจะขายได้บ้างในฐานะที่อยู่ญี่ปุ่นแล้วก็เป็นคนไทยแล้วก็ผมก็เลือกเลยแล้วก็จะมีตากล้องเดินตามผมเลยนะฮะว่า
อืม ค่ะ เออ
ตัวนี้ขายเป็นยังไงอะไรพวกนี้ฮะสัมภาษณ์ถึงสภาพการตลาดแล้วเทรนในเมืองไทย
ไฮโซมาก <laughs> ค่ะ
เราก็ไปพูด ก็นั่งตั้งโต๊ะ พอเราได้รับการไว้วางใจจากทางรัฐบาลญี่ปุ่นแล้วเนี่ย พอปี 4ผมกลับมาเมืองไทยถูกไหมฮะ connection เราก็ไม่ได้จบมามือเปล่านะฮะเราจบมาได้ปริญญาบวกออเดอร์นะฮะออเดอร์เป็นสิ่งที่ติดตัวผมมาด้วยพร้อมกับ
อืม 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 อ่ะ อืมอืม
connection ทั้งหลาย
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยได้รับเชิญให้เข้าทำเนียบรัฐบาลไปเป็นในฐานะนักธุรกิจนะฮะ
เออตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ก็ถือว่าเป็นเกียรติ อายุ 24 ฮะ
อ๋อ
ก็เป็นนักธุรกิจ
เป็น มีนักธุรกิจท่านอื่นที่แบบว่าได้รับเชิญเข้าทำเนียบรัฐบาลที่แบบว่าอายุน้อยกว่าคุณเบล
ไม่มีฮะเพราะฉะนั้นเราเข้าไปเนี่ยเราก็ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตผมเลยนะฮะเพราะว่าเป็นงานสันนิบาต
เออเออ อืมอืม
ก็คือเป็น เฉลิมฉลองพระชนมพรรษาของพระเจ้าอยู่หัว
อืม อืมอืมอืม
เราเข้าไปเราก็ได้รู้จักคน connection อีกเยอะฮะ
อืม
คือมารุเซนฟู้ดเนี่ยนะครับเป็นบริษัทที่ความจริงเป็นบริษัทที่ผมตั้งขึ้นมาเอง
อืม
เมื่อ2 ปีที่ผ่านมา
อืม
ก็คือ เป็นโรงงานผลิตชาเขียวญี่ปุ่นแห่งแรกใน
อืม
Southeast Asia
อืม
สาเหตุที่เกิดบริษัทนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเนื่องจากบริษัท Union P เราเองเนี่ยจัดเทศกาลอาหารญี่ปุ่นแล้วเราก็ import สินค้ามารุเซนมาขาย
อืม
ทีนี้มาเริ่มขายเป็น ขายดีเข้าเนี่ย
อืม
ผมก็มองว่าภาษีมันแพงนะภาษีต้อง 90% เราจะทำไงให้เราถ้าเราจะแข่งกับคนอื่นเขาเนี่ย
อืม อืม อืม
เราไปลดกำไรมันก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเราก็มีทางเดียวคือเราต้อง
อืม
ผลิตที่เมืองไทย
อืม
ผมก็เลยโอเคคุยกับซัพพลายเออร์มารุเซนเลยว่าเรามาตั้งโรงงานที่เมืองไทยกันไหม
อืมอืม
พอเขาเห็นด้วยเสร็จปุ๊บเนี่ยทีนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าถ้าจะมาตั้งเนี่ย ก็ต้องมีไร่ชา
อืม
แล้วใครล่ะที่เป็นไร่ชาที่ดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
มันก็ไม่มีที่ไหนนอกจากบุญรอดแล้วครับก็เลยไปคุยกับทางเบียร์สิงห์เขา
เดี๋ยวเราแบบว่าเข้าไปคุยกับเบียร์สิงห์ได้ไงเพราะว่าเบียร์สิงห์บริษัทที่แบบว่าใหญ่มาก
ก็หาเบอร์เบียร์สิงห์จาก Google นะฮะแล้วก็โทรเข้าไปคุยกับโอเปอเรเตอร์นะฮะ
นี่คือเริ่มแรกเลยว่าเริ่มจากโทรเข้าไปคุยกับโอเปอเรเตอร์
ใช่ ใช่ฮะ
แล้วพูดอะไรยังไง
ก็ ขอติดต่อผมอยากจะ พอดีไปที่ไร่เนี่ยแล้วเห็นมีไร่ชาอยู่
ค่ะ อืม
ก็อยากจะตั้งบริษัทร่วมกัน
อืมอืมอืม
อยากจะมาตั้งโรงงานที่เมืองไทยต้องติดต่อใครผมก็ถามเขาไปอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วเขาก็แบบว่า
เขาก็โอนไปหลายๆที
เออแล้วจากเบียร์สิงห์ไปเนี่ย
ฮะ
เป็นยังไงต่อแบบว่าได้เลยไหมทันทีแบบว่าเขาตอบตกลงเลยไหมหรือว่า
ใช้เวลาคุยประมาณ7 เดือนนะฮะ
7 เดือน
7 เดือนด้วยกันแล้วก็ไปตกลงกันที่โตเกียว
อืม
ที่ญี่ปุ่นพอดีวันนั้นมีคณะท่านผู้บริหารเบียร์สิงห์ไปกันเยอะหลายท่านนะฮะ
ว่า ค่ะ
ก็เลยนั่งนัดประชุมกันอีกทีหนึ่งซึ่ง
อืม
ท่านก็ได้ให้โอกาส
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ ให้ความเชื่อถือในโปรเจกต์นี้
ค่ะ
ก็เลยร่วมทุนตั้งบริษัทนี้กันขึ้นมา
คุณเบลคิดว่า อะไรที่ทำให้แบบคณะท่านผู้บริหารของเบียร์สิงห์มีความเชื่อใจใน แบบตัววัยรุ่นคนหนึ่ง
ผมว่าเป็นสิ่งที่เราทำมากกว่านะฮะคือ
อืม
อย่างที่บอกคือเวลาไปเรียนญี่ปุ่นเนี่ย ผมไปตั้งแต่ลักษณะแบบ โรงงานเล็กๆ
อืม
ที่มีพนักงาน 2-3 คนไปจนถึงโรงงานที่เป็นแบบใหญ่มหาชนของญี่ปุ่นเนี่ย
อืม
คือเราไปคุยไปรู้จักเขามาหมดมันทำให้เราเห็นอะไรเยอะนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเราเห็นอะไรตรงนี้เยอะเนี่ยเราเอามาปรับ แล้วมาทำที่เมืองไทยเนี่ยแล้วเราทำให้เราเวลาพูดอะไรเนี่ยมันจะตรงจุด
อืม
มันจะเห็นในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่เห็นกัน
คือความรู้
ใช่ฮะความรู้เพราะว่า
อืม
ทั้งหมดแล้วฮะทรัพย์สินข้างนอกที่หามาเนี่ยฮะ
อืม
ถ้าวันหนึ่งมันจะเสียไปก็คงก็ไม่ได้มายอะไรเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือหัวเรา
อืม
เป็น asset อะฮะมันก็หาใหม่ได้ฮะ
ค่ะ อืม
ซึ่งเบียร์สิงห์เนี่ยถือว่าเป็นบริษัทที่ เก่งมากๆเลยเพราะว่า คือเขาจะไม่ใช่ old traditional ไงฮะ
อืม
เขาพร้อมที่จะ move forward ลองลุยกันเนี่ยฮะคือถ้าเห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยก็พร้อมที่จะไปอย่างเงี้ยมันก็ดีฮะ
อืมอืม อืม มีอะไรเป็นแรงบันดาลใจมาตั้งแต่ตอนนั้น
คือแรงบันดาลใจเนี่ยง่ายๆเลยเราอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือผมคิดอยู่ตลอดเวลาว่าทำไม
อืม
คนไทยเนี่ยเวลาไปเมืองนอกทำไมต้องไปล้างจาน
อืม
คือถ้าเรามีความมั่นใจว่าเราเนี่ย มีความสามารถในการได้เงินแน่ๆเนี่ย
อืม
เราก็ไม่จำเป็นต้องไปทำงานอย่างนั้นหรือเปล่า
อืมอืมอืม
คือการไปอาจจะไปล้างจานหรือเป็นทำในร้านอาหารในโรงแรมเนี่ย
อืม
ไปแล้ว เหมือนมีอะไรการันตีนะว่าเราได้เงินแน่ๆถูกไหมฮะ
อืมอืม
ว่าคุณ work 1 ชั่วโมงคุณได้เงิน return
อืม
แต่ไปอย่างผมแรกๆเนี่ยมันเสียเงินอย่างเดียวเลยนะ
อืมอืมอืม
เพราะนั้นก่อนอื่นเราต้องมีความมั่นใจในความสามารถเราเองก่อนว่าเราไปไงแล้วก็ต้องได้
ความสามารถที่คุณเบลพูดถึงนี่คือความสามารถด้านอะไรบ้าง
ธุรกิจนะฮะคือผมเนี่ยเป็นคนอ่านหนังสือธุรกิจมาตั้งแต่ปอายุ12นะฮะ
อืม อ่า
เพราะว่าเรื่องหนังสือ Rich Dad Poor Dad อันนี้ผมแนะนำให้อ่านเลยนะฮะเป็นหนังสือที่ดีมากครับ
อืมอืม ค่ะ
ซึ่งอ่านเล่มเดียวเนี่ยแล้วมันเปลี่ยนความคิดเราได้ไงฮะ
ตั้งแต่อายุ12
ใช่ครับ
อืม
คือผมก็นั่งอ่านแล้วตั้งแต่ม.4 เนี่ยผมก็ไปเข้าตลาดหลักทรัพย์เกือบทุกอาทิตย์นะฮะเขาจะมีสัมมนาเกี่ยวเรื่องธุรกิจอะไรพวกนี้ผมก็ไปนั่งฟัง
อืม อืมอืม
ก็ไปเรื่อยๆทีนี้เนี่ยพอถึงเวลาอายุ19เนี่ยมันก็เลยไฟแรงนะฮะคือสะสมวิชามาเยอะแต่มันไม่มีที่ให้โชว์
อืม เออ
พออายุ19ปุ๊บอยู่เมืองนอกคนเดียวแล้วเนี่ย
เออ
ไม่ต้องกลัวอะไรนะใช่ไหมฮะไม่มีใครรู้จักกันไม่มีใครรู้จักเราด้วยก็ลุยไปเลย
ค่ะ ลุยไปเลย
ไม่ต้องคิดอะไรมากฮะ
ค่ะ
คือผมอยากจะแนะนำว่าคนทำธุรกิจใหม่ๆเริ่มแรกเนี่ยคือมีคนมาถามผมบ่อยว่าจะเริ่มทำอะไรดีนะ
อืม อืม
แต่เอาจริงๆก็ขอให้เริ่มไปฮะ
อืม
ทำอะไรก็ได้เริ่มทำไปไม่ต้องคิดมากแล้วเดี๋ยวทำไปสักพักนึงมันจะเห็นช่องเอง
มีสิ่งอะไรที่ผ่านมาในอดีตที่คิดว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมากที่สุดกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้
ท้าทายแรกๆเลยผมต้องบอกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะ คือคุณต้องท้าทายต่อสังคมเนาะ คือต้องนึกว่าเราเป็นเด็กปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วเวลาเราไปทำธุรกิจลักษณะเนี้ยเนี่ย
อืม
ต้อง manage เวลาให้ดีมากๆเช่นมหาลัยเนี่ยมหาลัยผมจะเรียนอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะเรียนอยู่4
ค่ะ
วัน
อืม
มันก็จะมีหยุดวันพุธวันหนึ่ง
อืม
วันพุธส่วนใหญ่หยุดก็จะเพื่อนก็ชวนไปเที่ยวเล่นไปเตะบอลอะไรพวกนี้กัน การที่ผมไม่ไปเนี่ยมันก็
อืม
ยากนะบางทีปลีกตัวไปคนเดียวการที่
อืม
ไปเดินคุยกับทางรัฐบาลญี่ปุ่นเองคนเดียวเนี่ย
อืม
มันก็ต้องใช้ กำลังใจอะฮะคือเราต้องหัดสร้างแรงบันดาลใจให้ตัวเองอะฮะ
ค่ะอืม อืม
ถ้าเราไปรอให้คนอื่นมาให้กำลังใจพวกนี้ผมว่ามันไม่พอฮะ
อืมอืม
เราต้องให้กำลังใจตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราก็ลุยไปเลยคิดว่าตัวเองทำถูกเนี่ยก็ลุยไปเลยฮะ
ค่ะ
คือ อุปสรรคก็คือจริงๆก็คือความจิตใจความเข้มแข็งของตัวเองเนาะ คือผมอยากจะให้คนไทยอะฮะเวลาไปเรียนที่เมืองนอกถ้ามีโอกาสเนี่ยนะฮะไม่อยากให้ไปทำงานพาร์ทไทม์เพื่อแบบในร้านอาหารหรือในโรงแรมอย่างเดียวอะฮะ คือไปอย่างนั้นน่ะเรามั่นใจสมมติเราทำเท่าไหร่เราก็มั่นใจว่าเราได้เงินกลับ
อืม
ถูกไหมฮะเพราะเป็นค่าจ้างเป็นชั่วโมง
อืม อืม
แต่ถ้าทำธุรกิจอย่างผมเริ่มแรกโอเคอาจจะไม่มีอะไรติดมือมาเลยแต่ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจในตัวเองฮะ
อืมอืม อืม
คือถ้าเรามั่นใจในตัวเราว่าเราทำได้เนี่ย มันจะ อะไรมันก็ทำได้ฮะคือพูดง่ายๆถ้าคุณไปทำงานพาร์ทไทม์ล้างจานปุ๊บคุณก็แน่นอนว่าร้านอาหารร้านนั้นเขาจะการันตีเงินให้คุณ
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าคุณไปทำอย่างผมเนี่ยตัวคุณเองการันตีตัวคุณเองฮะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคุณต้องเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้แล้วคุณก็จะ มันได้อยู่แล้วฮะยังไงโอกาสมีฮะ
ขอบคุณคุณเบลราชพฤกษ์พาณิชย์มากนะคะ ที่มีโอกาสมาแบบว่าแชร์ประสบการณ์มาแชร์แง่คิดของว่าทำยังไงถึงแบบว่าอายุน้อยมากแต่สามารถประสบความสำเร็จได้คราวหน้าจะเป็นวิดีโอเกี่ยวกับใคร ความสำเร็จของใครยังไงไว้ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ